ลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคมเป็นเดือนของคุณนะคะ ชื่อก็บอกว่าแล้วเดือนตุลาลัคนาราศีตุลนะ จะทำอะไรก็แล้วแต่คุณหลงไหลสิ่งใด คุณอยากได้สิ่งใด คุณจะได้สิ่งนั้น ที่ต้องบอกอย่างนี้ก็คือว่าขอย้อนสักนิดหนึ่งนะคะ ดาวประจำตัวตนของคุณคือดาวศุกร์ดาวศุกร์คือดาวแห่งกิเลสตัณหา ความสวยความงามเงินสด ความสุข ความสวยงาม ความดีงามคือสไตล์ของตุลอะตุลต้องดูหล่อดูสวยดูดีนะคะ เป็นอะไรที่เป็นคน friendly น่ารักในขณะเดียวกันก็เป็นเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นก็รู้สึกหลงไหลชอบในความน่ารักและมีเสน่ห์ของคุณ นั่นคือสไตล์ ของลัคนาราศีตุลแต่หลายๆเดือนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนมีปัญหาในเรื่องของการงานความรัก หรือแม้กระทั่งการเงินนะคะ มีปัญหามีการเปลี่ยนแปลง แต่ในจังหวะของเดือนตุลาคมเนี่ย มันเป็นจังหวะที่ดีที่ดาวประจำตัวตนของคุณเนี่ยโคจรอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างส่งเสริมต่อดวงคุณ แต่เนื่องจากว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งกิเลสตัณหาความหลงไหล เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนตุลาคม ช่วงต้นเดือนหน่อย ดาวศุกร์จะไปสถิตอยู่ในภพกดุมภะภพเงินทองของมีค่า ทีนี้คุณต้องถามก่อนว่าของมีค่าของคุณคืออะไร คุณหลงไหลสิ่งใดดีกว่า อาจจะเข้าใจง่ายกว่า คุณหลงไหลสิ่งใด คุณต้องการสิ่งใด คุณจะได้สิ่งนั้น บางคนสนใจในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานและการเงิน ก็จะได้ทั้งงานและเงินอย่างแน่นอน คือทำแบบสุดตัว ไม่สนใจอะไรแล้ว เพราะรักงานรักเงินนะคะ หลงไหล ในลักษณะของเดือนตุลาคมเนี่ย ในภพการงาน ดาวพฤหัสดาวเสาร์มาเล็งในภพการงาน มันย่อมมีการเปลี่ยนแปลง มันย่อมจะต้อง มีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นนะคะ คนทำธุรกิจอาจจะต้องคอย connection กับ กลุ่มผู้ทำการค้าใหม่ๆ ลูกค้าใหม่ๆนะคะ อาจจะมีการ contact อาจจะมีการเผยแพร่ข้อมูล อาจจะไปทำความรู้จักกับ บริษัทอื่น ลูกค้ารายอื่นๆมากขึ้น แต่อยู่ในลักษณะที่ยิ่งคุณทุ่มเท คุณยิ่งจะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับของลูกค้า นะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็นในลักษณะที่พ่อค้าแม่ค้าอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แต่อยู่ในลักษณะที่พัฒนาแล้วดีทำแล้วดีจะมีชื่อเสียงโด่งดังพ่อค้าแม่ค้าคนทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ ปรับแก้ไขอะไรอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นรับรองเลยว่าคุณจะมีชื่อเสียงและคุณโดดเด่นมากคุณจะมีเสน่ห์ลูกค้าก็จะชื่นชอบคุณนะคะลองไปพัฒนาลองไปดูเอาก็แล้วกันแล้วทุ่มแบบสุดตัวรับรองเลยว่าอยู่ในลักษณะที่ดวงของคุณขึ้นจริงๆคนทำงานประจำก็เหมือนกันนะคะ พัฒนาศักยภาพของตัวเองค่อนข้างดียิ่งคุณอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานความก้าวหน้าเป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้มีโอกาสที่จะพัฒนามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่อาจจะหนักจะเหนื่อยหน่อยแต่มันอยู่ในลักษณะพัฒนาปรับปรุงตัวเองนั่นเองทำให้ดีขึ้นเก่งให้มากขึ้นรู้ให้มากขึ้น ละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นรับรองเลยว่าในเรื่องของการงานธุรกิจการงานไม่ว่าคุณจะทำงานในสถานะแบบใดชาวลัคนาราศีตุลเป็นจังหวะที่ดีเงินดีนะยิ่งติดต่อสื่อสารยิ่งมีการแบบ connection เยอะๆเดินทางเยอะๆหรือติดต่อค้าขายมากเท่าไหร่ก็ตามกลางเดือน ไปแล้วโอ้โหดาวศุกร์เดินสวยนะคะจังหวะนี้ดาวศุกร์เดินสวยรับรองเลยว่าโอ้โหงานกับเงินมาคู่กันอย่างแน่นอนชาวลัคนาราศีตุลแต่ก็มันออกจะมีลักษณะของความฟุ่มเฟือยอยู่บ้างในช่วงของต้นเดือนมันมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายหรือบางทีมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างฟุ่มเฟือยแต่ตุลไม่สนใจนะคะถ้าเงินสดมันแลกกับความสุขหรือความพอใจของคุณคุณยินดีจ่าย แต่งานดีเงินดีด้วยต้นเดือนมันออกในลักษณะฟุ่มเฟือยอาจจะเกิดจากคุณของกินของใช้ของสวยของงามเลี้ยงคนนู้นเลี้ยงคนนี้มันจะอยู่ในลักษณะแบบนั้นแต่หาเงินได้ตลอดทั้งเดือนอย่างแน่นอนดวงดีจังหวะมันอะไรก็ดีไปหมดนะคะ แต่สมมุติว่าคุณหลงไหลในเรื่องของการงานก็ประสบความสำเร็จถ้าเกิดคุณหลงไหลในเรื่องของความรัก นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหความรักรู้สึกปวดหัวเหลือเกิน บางคนนะมีเสน่ห์มากมีทั้งตัวจริงมีทั้งตัวสำรองเข้ามา เพียบพร้อมไปหมดนะคะเพียบพร้อมไปหมดความรักไม่ต้องห่วงเลยสำหรับคนที่ โดยเฉพาะสุภาพบุรุษมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมีทั้งตัวจริงตัวสำรองจะเข้ามาได้นะจ๊ะหรือว่าคนโสดเนี่ยอยู่เฉยๆก็จะอาจจะมีคนมา ให้นอนกอดฟรีๆก็ได้นะคือดวงความรักโดดเด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุลหรือก่อนหน้านี้ถ้าใครมีปัญหา นะคะจังหวะเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีการรีเทิร์นจะมีการปรับความเข้าใจกัน ก็คือดีอะนะคะก็อยู่กับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก็แล้วกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความต้องการของคุณคืออะไรแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าข้างคุณหมดเลย แต่ดวงนี้ ระมัดระวังในเรื่องของมือที่สามเสน่ห์เยอะชาวลัคนาราศีตุลแล้วก็ส่วนมาก เหมือนจะบอกว่าไม่เจ้าชู้แต่ก็นะตุลนะก็รู้กันอยู่ <laughs> รู้กันอยู่นะว่าอะไรเป็นอะไรใครที่รอคอยรักเก่า return หรือมีปัญหาอะไรมีโอกาสกลับมาแน่นอนส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นการดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุล รู้ไหมว่าอะไรคือการหลงไหลตัวเอง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูหล่อดูสวย มาก มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมให้มีเสน่ห์บางคนเนี่ยพออายุมากแล้วโอ้โหฉันเคยสวยฉันเคยดูดีฉันเคยหล่อมาก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้มันดูดีลดน้ำหนักหรือใส่ใจอะไรตัวเองให้มันดูหล่อดู fit and firm แล้วก็ทำได้แล้วมันจะเป็นอะไรที่คุณเอาจริงเอาจังและปรากฏว่ามันได้ดั่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นี่คือสไตล์ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงของเดือนตุลาคมโอ้คือดวงดีดวงดีจริงๆนะคะแต่เนื่องจากว่า ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ด้วยกัน แล้วดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริและเป็นดาวเจ้าเรือนภพสาชะ มาอยู่ในภพพันธุซึ่งเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตร สิ่งที่อาจจะต้องเป็นปัญหาคือว่าอาจจะมีความหนักใจหรือปัญหาจากคนรอบข้างจากญาติพี่น้องจากเพื่อนฝูงนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของข้อมูลข่าวสารใดๆเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ความผิดพลาดได้ความเข้าใจผิดได้ บางคนภาระหน้าที่เกิดจากคนรอบข้างจากพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณเพราะฉะนั้นข้อนี้อาจจะต้องระมัดระวังการติดต่อสื่อสารการจะทำอะไรรายละเอียดสัญญาหรือการเจรจาต่อผู้หลักผู้ใหญ่ต้องละเอียดรอบคอบ หรือบางคนพี่น้อง หรือต้องช่วยเพื่อนฝูงอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะคะเอาความเดือดร้อนมาให้คุณเอาความหนักใจมาให้คุณพอสมควร นะแต่เดือนดวงดีอะนะคะความกังวลตรงนี้พอรับได้เพราะดวงด้านอื่นมันดีการเงินก็เริ่มสะพัดบอกแล้วว่าถ้าเกิดคุณจะหลงไหลอะไรเป็นไปได้อย่างแท้จริงประสบความสำเร็จจะเอาก็จะอยากประสบความสำเร็จเดือนนี้อยากมีความสุขแบบไหนก็เอาความสุขแบบนั้นฉกฉวยความสุขแบบนั้นทำมันแบบหลงไหลเอาจริงเอาจังไปแบบสุดโต่งไปเลยก็ได้นะคะแต่สุดโต่งแบบมีเหตุมีผลแล้วประสบความสำเร็จทุกอย่าง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกำลังใจและความสามารถของตัวคุณเองด้วยนะว่าคุณเนี่ยจะฝ่าฟันไปถึงไปได้แบบไหนนะคะแต่ดวงมันเข้าข้างคุณ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็ค่อนข้างครบนะคนตกงานเนี่ยถ้า นะคะในจังหวะแบบนี้อาจจะมีงานใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนมีข่าวดี นะไขว่คว้าโอกาสได้แล้วจะทำอะไรหรือจะทำเพื่อตัวเองเป็นไปได้มีเสน่ห์มากนะคะมีคนมาให้นอนกอดฟรีๆก็ว่าได้นะคะชาวลัคนาราศีตุลโอ้ยน่าอิจฉาจังเลยเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของการทำนายไพ่พยากรณ์ดีกว่าในคลิปนี้เนี่ย เพื่อนะคะปรับเปลี่ยนให้คลิปมีความกระทัดมากขึ้นเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่หมอทำคลิปยาวแล้วรู้สึกว่า FC บอกว่าง่วงนอนนะคะแล้วหลับกันเป็นแถวๆเลยบอกโอ้โหยิ่งกว่าเพลงกล่อมนอนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้แม่หมอจะลองเสี่ยงไพ่เป็นไพ่ในลักษณะให้กำลังใจ หรือเป็นอาจจะเป็นคำสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับคุณในช่วงของเดือนตุลาคมนะกว่าคุณจะได้ไม่ต้องฟังกันยาวเดี๋ยวเบื่อเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวไปเลือกไพ่กันแล้วมาฟังกันว่าคุณจะได้คำ หรือแรงบันดาลใจใดในช่วงของเดือนตุลาคม เลือกไพ่ค่ะ แม่หมอมีไพ่คุณเลือก4กองนะคะหรือ4สำรับสำรับที่1สำรับที่2สำรับที่3สำรับที่4ทั้ง4กองเนี่ยเป็นไพ่ Oracle นะคะเป็นไพ่ที่มีคำคมหรือมีคำที่สร้างแรงบันดาลใจมาอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าในช่วงของเดือนตุลาคมเนี่ยคุณควรจะได้รับคำที่จะสร้างแรงบันดาลใจสร้างความสุขให้คุณได้ ให้คุณ ด้วยคำพูดใดนะคะตั้งจิตให้เป็นสมาธิ เลือกไพ่หนึ่งกองที่คุณ รู้สึกว่าถูกใจมากที่สุด และมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ไพ่ Oracle คุณได้ไพ่ใบนี้นะกำลังใจของคุณเลยนะคะคำทำนายของคุณเลย เดี๋ยวเรามาเสี่ยงไพ่ นะคะ เป็นส่วนขยายของไพ่ทาโร่หรือไพ่24กัน โอ้ค่อนข้างดีนะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันจะเป็นคำทำนายในลักษณะที่ว่า ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะเผชิญกับความท้าทายอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินการงานหรือความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาสู่ในชีวิตคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะเป็นการจบอะไรบางอย่างและเป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินการงานหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักเพราะไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ไพ่ The Death เนี่ย ไม่ได้แปลในลักษณะที่ แย่อย่างเดียวหรือความหมายลบอย่างเดียวถ้าเราเข้าใจในการตีความหมายบางสิ่งบางอย่างนะมันได้ล้มหายตายจากไป นะคะบางคนอาจจะผ่านจุดความล้มเหลวของชีวิตการล้มละลายการสูญเสียการผิดหวัง ซึ่งณเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะทำใจไม่ได้คุณอาจจะเจ็บปวดบางคนโดนโกงโดนหลอกโดนทรยศ มันจบไปแล้วอะ The Death คือไพ่ใบสรุปในเดือนตุลาคมไอ้สิ่งที่คุณเผชิญมาภาระที่หนักอึ้งหรือบางคนเนี่ยคอนเทคในเรื่องของการงานปัญหามันเยอะแยะเหลือเกินตกงานปัญหามันเยอะแยะเหลือเกินโอ้มันเครียดเหลือเกินงานไม่มีทำมันอาจจะเป็นความท้าทาย ของโชคชะตาของคุณแต่เมื่อนึกถึงในเดือนตุลาคม มันปัญหาเหล่านั้นมันจบไปแล้วแล้วมันก็คือการเริ่มต้นความตาย คือการจบและการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเท่านั้นเองนะคะถ้าเกิดคุณสังเกตในไพ่ The Death แน่นอนล่ะ มีนักรบอันนี้มีศพมีคนขอร้องอ้อนวอนอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าสังเกตดีๆพระอาทิตย์กำลังขึ้น เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณก็เหมือนกันนะคะมันจะมีความท้าทายอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณ จงต่อสู้กับความท้าทายที่มันกำลังเกิดขึ้นและยอมรับมันและจงเชื่อมั่นค่ะคุณมีความสามารถเหมือนคนอื่น คุณมีความเก่งเหมือนคนอื่นแม้ว่าเรื่องเล่าในชีวิตของแต่ละคนมีความแตกต่างกันแต่จงมั่นใจ ในความเป็นตัวของตัวเอง และมองไป ในวันข้างหน้านะคะไพ่ขึ้นออกมาในลักษณะที่มันอาจจะเจอหนทางมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้ชีวิตของคุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นอย่าหวั่นกลัวอย่าหวั่นเกรงนะคะรับความท้าทายทุกสิ่งทุกอย่างกล้าคิดกล้าทำและลงมือทำคุณจะสามารถไปถึงจุด แห่งความสำเร็จที่คุณต้องการ ถ้าเกิดคุณต้องการมันจริงๆ ก็จงต่อสู้ไปให้จนถึงเส้นชัยนั้นค่ะนี่คือคำทำนายของคุณในช่วงของเดือนตุลาคมนะนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะชาวลัคนาราศีตุล คุณจะได้ไพ่ Oracle นะคะที่เป็นแรงบันดาลใจคำคมส่งให้กับคุณเนี่ยคือคุณได้อะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเสี่ยงไพ่ทาโร่กันก่อน ไปสุด โอ้ไพ่กองที่2นี่ค่อนข้างดีนะคะ เหมือนกับว่าจังหวะชีวิตของคุณในเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นจังหวะชีวิตที่ดี ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจงมีความมั่นใจจงมีความมุ่งมั่น ถึงแม้ว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณเยอะหรือแม้ว่าในทุกๆการกระทำทุกๆการตัดสินใจเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่มากดดันชีวิตคุณนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย หนทางในเดือนตุลาคมจะเป็นจังหวะชีวิตที่ดีมาก มีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขที่จะเข้ามา ไพ่ออโรเคิลหรือไพ่แรงบันดาลใจเนี่ยบอกกับคุณว่าเฮ้ย จงโอบกอดอารมณ์ของคุณ บางครั้งเนี่ยด้วยความเหนื่อยด้วยภาระหน้าที่หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการงานความรักภาระความรับผิดชอบคุณอาจจะเจออะไรที่มันแบบหนักหน่วงมันเหนื่อยจริงๆบางคนไม่ถึงกับแย่หรอกเพราะไพ่สถานการณ์แบบเนี้ยนะคะสุดท้ายแล้วอ่ะคุณสามารถที่จะฝ่าฟันมันไปได้ด้วยตัวของคุณเองแต่ บางเวลามันอาจจะรู้สึกเศร้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกโมโหรู้สึกไม่พอใจรู้สึก ย่ำแย่มันก็คงมีจังหวะหนึ่งของชีวิตของคนเรานะคะไพ่ถึงบอกกับคุณว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครกอดเราไม่มีใครเข้าใจเราอะ เราก็ต้องเข้าใจตัวเองโอบกอดตัวเองบ้างนะคะคุณจะเป็นคนไม่ดีบ้างก็ไม่เป็นไรคุณจะเป็นคนอ่อนแอบ้างคุณจะร้องไห้บ้างก็ไม่เป็นไร เพราะนั่นคือการแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งพอในการยอมรับข้อผิดพลาดหรือความอ่อนแอของตัวเองนะคะ ยามใดที่คุณเกิดปัญหาอ่อนแอบ้างไม่เป็นไรให้กำลังใจตัวเอง นะคะซับน้ำตาให้ตัวเองแล้วก็เดินต่อไปด้วยความมั่นใจ ยังไงก็ตามแม่หมอมั่นใจว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2เดือนตุลาคมจะเป็นเดือนที่ดีของคุณอย่างมากนะคะขึ้นต้นด้วย The World ลงท้ายด้วย Empress Empress คือความอุดมสมบูรณ์ความสุข นะคะแล้วตลอดไพ่ทั้ง5ใบเนี่ยไม่มีอุปสรรคใดเลยนอกจากบางครั้งต้องรอคอยต้องมีการเจรจา บางครั้งกฎกติกาอาจจะ ทำอะไรไม่ได้การรอคอยอาจจะเป็นความกดดันสุดท้ายแล้วจงใช้อารมณ์ของ The Fool การ บางครั้ง เราก็คงไม่ต้องสนกฎเกณฑ์อะไรมากนะคะปล่อยให้เป็นเรื่องของกาลเวลาปล่อยให้เป็นเรื่องของ ตามสไตล์ไม่ต้องคาดเดาไม่ต้องมีเหตุผลฉันจะเป็นอิสระฉันจะคิดฉันจะตัดสินใจฉันจะวิ่งฉันจะเดินใช้ชีวิตไร้กฎเกณฑ์ดูบ้างมันอาจจะเป็นการดีและเพราะสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับคำตอบที่ดีในทุกด้านนะคะ มันอาจจะมีสักจังหวะหนึ่งแหละที่คุณอาจจะรู้สึกกังวล นะคะฉะนั้นโอบกอดตัวเองนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง support ตัวเองให้มากๆสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะเรามาดูกันซิว่าชาวลัคนาราศีตุล คุณจะได้ไพ่ Oracle อะไร คุณได้ไพ่จิตวิญญาณของเต่านะคะของเต่า สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยสถานการณ์ในช่วงของเดือนตุลาเนี่ยอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างมีภาระเยอะ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณเองต้องใช้ความมุมานะพอสมควรแต่ในเรื่องของการเงินในเรื่องของความสำเร็จมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ ในด้านการเงินการงานมีโอกาสที่ดี สถานการณ์ต้นๆเดือนอาจจะมีความตึงเครียดอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยอาจจะต้องใช้ความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายมากพอ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะไพ่ใบสุดท้ายคือความแข็งแกร่งหญิงที่แข็งแกร่งรูปปากสิงโตโอ้โหต้องมีความสามารถต้องมีความพยายามมากขนาดไหนต้องแข็งแกร่งมากขนาดไหนกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ สถานการณ์ของคุณต้องเป็นแบบนั้นนะคะต้องสู้ถึงจะชนะ แม้ว่าชัยชนะของคุณอาจจะ รู้สึกว่าอยู่ไกลเหลือเกินอาจจะ รู้สึกว่าโอ้โหกว่าที่จะไปถึงเนี่ยมันช่างช้าเหลือเกินเหมือนไพ่ Guide Spirit ใบนี้นะคะคุณได้ไพ่จิตวิญญาณของเต่าเนี่ย บางครั้งเนี่ย การทำอะไรแบบช้าๆแล้วค่อยฝ่าฟันกับอุปสรรคไปค่อยๆเดินไปอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเกิดคุณไม่ยอมแพ้ มันก็ต้องถึงเส้นชัยสักวันหนึ่งอย่างแน่นอน สถานการณ์ของคุณในเดือนตุลาก็เช่นเดียวกัน ถามว่ามันแย่ไหมไม่แย่ ไม่ว่าสถานการณ์อารมณ์ สถานการณ์สภาพแวดล้อมคุณจะเป็นอย่างไร จะเผชิญกับปัญหาใดก็ตามแฮงแมนเนี่ยปัญหาที่มันต้องจมอยู่ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องทรมานก่อน แต่สุดท้ายถ้าเกิดคุณไม่ยอมแพ้ นะคะแฮงแมนเนี่ยเล่ามาในหลายหลายคลิปและประวัตินะคะ คือต้องยอมบูชาตัวเองเทพโอดีนเพื่อให้ได้พลังพิเศษ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาความอดทนการรอคอย หรือบางคนอาจจะเชื่อในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญอาจจะต้องมีการปฏิบัติธรรมฝึกสมาธินะคะสัก9 วัน 7 วันแล้วแต่ความสะดวกสุดท้ายแล้วในสิ่งที่คุณต้องการ บางคนอาจจะมีการบนบานศาลกล่าวอาจจะมีการใช้แรงบุญ ถ้าเกิดเป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อคือต้องทำแลกก่อน บอกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตจริงในเรื่องของความเชื่อก็ตามต้องแลกกันก่อน ต้องทุ่มเททำงานก็ทุ่มเทเอาจริงเอาจังก่อน แล้วสุดท้ายผลสุดท้ายคุณก็จะได้ คุณก็จะฝ่าฟันไปได้ ต้องแกร่งมากพอถึงจะชนะต่อเส้นชัยนี้ที่คุณต้องการ เป็นอย่างนั้น นะคะ ต้องให้ก่อนต้องทุ่มเทก่อนต้องทำก่อนต้องเอาจริงเอาจังก่อน ได้อย่างแน่นอนทุกอย่างแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะคะ ก็ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจก่อนถึงจะได้มา แต่ว่าไพ่สถานการณ์แบบนี้ไม่เอื้ออำนวยต่อความรักสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณโฟกัสในเรื่องของ การเงินการงานแม้กระทั่งในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ อยากจะลดหุ่นหรืออยากจะทำอะไรเป็นไปได้ได้หมด ดูแลตัวเองให้ ดูแข็งแกร่ง มีความสวยงาม มีความหล่อหลัก มีความหล่อเหลา มีความดูดี fit and firm ทำได้ค่ะ แต่จะไม่ค่อยส่งผลดีในเรื่องของคนโสดแล้วอยากมีความรักสักเท่าไหร่นะจ๊ะ ทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ ไพ่ออกมาค่อนข้างดี เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่ทาโร่ในส่วนขยายกัน เดือนนี้เนี่ย คนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ย โอ้โห ขยันน่ะ ขยันมากนะคะ ไพ่ไม้ขึ้นมากๆเลย โอ้โอเคนะ อย่างที่บอกไปในเรื่องของการดูดวงหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณหลงไหลสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้น ถ้าเกิดแล้วโดดเด่นมาก ถ้าคนที่เลือกไพ่กองที่ 4หลงไหลในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงาน โอกาสดีมาถึงแล้วนะ มันจะมีอะไรดีๆอะไรใหม่ๆเข้ามา หรือแม้กระทั่งว่าคุณอยากที่จะขยับขยายคุณอยากที่จะสร้างความมั่นคงอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานธุรกิจกิจการหรือแม้กระทั่งการติดต่อลูกค้าการขยายลูกค้ารายใหญ่โอ้โหสำเร็จอย่างแน่นอน นะคะ คุณได้ไพ่ Oracle ของคุณเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณต้องขอบคุณตัวเองอะคุณต้องขอบคุณคนรอบข้างเลยเพราะว่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นใจให้กับคุณ คุณจะได้เจอมิตรภาพที่ดีคุณจะได้เจอการงานที่ดีคุณจะได้เจอการเงินที่ดี แม้กระทั่งในเรื่องของความรักคุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่โดดเด่นหรือเด่นชัดในลักษณะของความรักแต่ถ้าเกิดในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อนที่ดีคุณก็จะได้เจอ นะคะจงขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยเพราะว่าเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ไปในทิศทาง ที่ดีสำหรับคุณนะคะมันมีการขยับขยายคนตกงานก็จะได้งานคนที่ต้องการหนทางอะไรใหม่ๆหรือว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลงในด้านดีโอ้โหมาในทิศทางที่ดีแต่ว่าเจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ว่ายังไงก็ตามอยากจะได้อะไรอ่ะต้องไขว่คว้าจะเหนื่อยจะยากจะเบื่อจะอะไรก็ตามไขว่คว้าจะต้องทำมันอย่างแท้จริงจะต้องพุ่งทะยานไปไม่ยอมแพ้สุดท้ายแล้วอ่ะ มันเข้าข้างคุณอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าณวันนี้อ่ะคุณจะเจออะไรบ้างจะเหนื่อยไหมจะลำบากไหมหรือแม้กระทั่งเจอบททดสอบในเรื่องของความรักการเงินการงานเป็นอย่างไรอ่ะแต่อย่างหนึ่งน่ะถ้าคุณโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งอนาคตในวันข้างหน้า คุณไปได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าท้อถอยอย่ารู้สึกยอมแพ้จงขอบคุณช่วงเวลาแบบนี้มันคือประสบการณ์ที่ดีที่จะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จอยากทำอะไรให้รีบทำนะอยากจะทำอะไรให้รีบไขว่คว้า มันเป็นทางของคุณจริงๆค่ะ